ค่อยๆนะลูก
ตั้งใจรับพรเนาะ ยะถาวาริวหาปุราปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิสิตังปฏิตังตุมหัง
สิงโต ข้างบน ขึ้นข้างบน ขึ้นตรงนี้ ขึ้นตรงนี้
โสยะถามณิโชติระโสยะถาเอวังโหตุสัพพะสัมปติสามิติเตนะอันตรายนี้ก็เป็น
มาแล้ว สวัสดีครับวันนี้ผม Lion Channel นะครับ วันนี้ผมก็ได้พาลูกสาวมา ชมทะเลหมอกนะครับ ณ วัดพระพุทธบาทผาหนามอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับ ไหว้พระครับ กับหนึ่ง กับสอง กับสามพอแล้วลูกพอแล้ว ตรงนี้มาดูตรงนี้วิวอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยสวยมาก เนี่ยเอาให้ผู้ชมดูเนี่ย เดี๋ยวมานั่งตรงนี้ก่อนถ่ายรูปก่อนนั่งตรงนี้ก่อน มา โอเคสวยมากเลย เดี๋ยวมันย้อน ทำไมมันไม่ขาวอ่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยว อย่าวิ่งเดี๋ยวตก ก็กลับมาที่เก่า จ้ะ นั่งตรงนี้มาเดี๋ยวถ่ายรูปให้ อาจจะยืนเนาะ ยืนได้ ทำไมแน่ใสจังเลย เรียบร้อยค่ะ ไปตรงไหนคะ น้องต้นอ้อจะพาดูอะไรคะ พาไปดูทะเลอะไรคะ ทะเลทรายโอ้ ไปดูพระนอนไหม พระนอนอยู่ข้างล่าง ข้างล่างนู่น ค่อยๆเดินนะลูกเดี๋ยวลื่นนะ จับราวไว้นะคะ
มีกรรมมีมากประการสันใดด้วยจิตใจและออกปาก
ระวังเปียกนะลูก
ก็ดีก็ได้หวังมายังจตุปัจจัยไทยธรรมในบุญนี้
ค่อยๆนะ
มาน้อมถวายเป็นตั้งในที่สักการะวันนี้ยามนี้ดังอั้นก็ดีก็ขออาราธนาอัญเชิญยังเทพไทยเทวาอารักษ์เจ้าอารักษายังวัดวาอารามศาสนาอารักษายัง พระบาทพระธาตุเจ้าพนมที่นี่ดังอั้นก็ดีเทวาอารักษ์เจ้าอารักษ์เจ้าเจ้าบ้านเจ้าเมืองแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าดิน
จ้ะ
อันฮักษายังธรรมาเขตเขตบ้านแดนจงแดนอาศัยดังอั้นก็ดี สมมาตรเจ้าที่ละองค์ก็ดีก็ขอมาประกาศอนุโมทนา ได้ส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหลายที่ท่านทั้งหลายได้กระทำบุญในตั้งในที่สักการะวันนี้ยามนี้ดังอั้นก็ดี ขอความปรารถนาแห่งท่านทั้งหลาย มี
จ้าก่อน
ประการสันใดได้
จ้าเลยครับ จ้าเลย
อยู่ที่ปากไปถึงยังการแต่ก็
มา มา มา
ได้มีได้ดีได้ค่าดังอั้น
กราบหนึ่ง
และนายเวร
กราบสอง
กรรมอันที่ได้
กราบสาม จะพาไปอะไรดูอะไรอีก
ทั้งหกอิริยาบถทั้งสี่ทั้งที่ได้กระทำดังอั้นก็ดี
พาไปดูต้นไม้ อยู่ตรงนี้ก่อน โอ้โห สูงจังเลย
และกันเพื่อไปให้เป็นได้รวมทางกรรมอันแก่กล้าแม้ว่าธรรมะคำอาราธนาแห่งท่านทั้งหลาย
นี่
มีกรรมน้อยมาก
เปิดไม่ได้ เป็นกระจก
จิตใจละออกปากแห้งจุติปาก
จะลาคลิปก่อนเร็ว
ญาติแหลมก็เกิดแม่เกิดญาติคุณญาติ
ถ่ายตรงนี้เนาะ
นี่คือสหายครูบา
ถ่ายกับต้นไม้
พ่อแม่จันเชื้อเทวดาจุติมรณาไปสู่โลก
เอา หนึ่ง สอง
เจ้าทั้งหลายได้วางอารมณ์
บ๊ายบายเพื่อนๆ ก่อน บ๊ายบาย ไว้รับชมต้นอ้อใหม่นะครับ วันนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีค่ะ